นี่คือแม่ของฉัน Say hi หน่อยสิ Hi นี่แมวหนึ่งตัวโดนหมาลุมค่ะ โอ้ยาว ปากเป็นหมาที่มามามาขออาหารเรื่อยๆ กลายเป็นมาอยู่บ้านเราแล้วค่ะ สวัสดีหัวยาว สวยมาก ฉันจะกินข้าวตรงนี้กลางแดด ท่ามกลางแสงแดดกับสแลนดำๆ หน้ามันก็จะเป็นแบบนี้ ขีดขีดขีด <laughs> กินข้าวกับลาบหมูแล้วก็แกงขี้เหล็กค่ะ เช้านี้ นี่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 โชว์โชว์ก่อน ช้อนคุโรมิค่ะ น่ารักน่ารักลาบหมูของเราค่ะ อืมอร่อยเหมือนเดิม อืมแกงขี้เหล็กค่ะ หมูสามชั้น อร่อย อืม ไปกินก่อนนะคะเพราะร้อนมาก <laughs> นี่เด็กน้อยตื่นแล้วค่ะ อ่าเด็กน้อยตื่นแล้วค่ะสวัสดีค่ะ นี่ มาค่ะ นี่อากาศยามเช้าค่ะ อี อี นี่ไปไหนกันโอ้โหดูพุง โอ้ย พุงแต่ละตัวดูพุงแต่ละตัวค่ะ โอ้ยทำไมเดินตุ้มเตี้ยมหน่อมแนมหน่อมแนมกันอย่างนี้แล้ววันนี้ง่วงหรือไง ฮะง่วงหรือไงวันนี้ โอ้โหอย่าดึงค่ะกางเกงแม่ไม่บอกหลายรอบแล้ว ไม่เอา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  อะไรกันคะ โอ้โห ผู้โอ่งสองตัว งอมแงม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 ฮิฮิ นี่ ได้เลยโอ้ยไก่ท้องไก่ท้องอุ้ยแบตจะหมด เฮ้ยโอ้โอ้โอ้ อุ้ยไม่ลูก ไม่ลูกอืมนี่ ปลกปอกแป๊กปลกปอกแป๊ก น้องแมวค่ะ ตัวเท่าๆกันเลย โอ้ยโดนกวนโดนกวน สามสี่โดนหมาแกล้ง ใช่ไหม แกล้งพี่สามสี่กันเหรอ โอ้ยน่ารักอีกแล้วเช้านี้ เอ้ยน้องปังอย่าตบน้องนะ <laughs> อย่ามานี่มานี่มานี่มา ได้เลยเอาเอาเล่นกันเบาๆเล่นกันเบาๆ เอ๊ะ <laughs> แกงนี่เล่นอะไรคะ อี ไปแม่จะรีวิวอะโต๊ะวันนี้เรามารีวิวโต๊ะพับได้คอลเลคชัน Hello Kitty กับ Butter Bear นะคะหมีเนยของเราค่ะหมีเนยกับ Hello Kitty ค่ะ นี่มีแบบเก่าแบบเก่าเป็นโต๊ะพับได้ซาริโอแบบเก่าเก่ามากแล้วใช้นานแล้ว เป็นขับเซเว่น <laughs> นี่ดูกันเลยมันจะน่ารักขนาดไหนนะคะ นี่ก็ยังไม่เห็นเหมือนกัน เปิดหน่อยเปิดหน่อย ว้าวว้าว เปิดเปิดเปิด แกะไงเอ่ยแกะทางไหนเอ่ย <laughs> ว้าว อุ้ยสวยอ่ะ สวยน่ารักมาก ว้าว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  เอาออกนี่ อันนี้แบบใหม่โอ้โห ชอบ <laughs> แกะค่ะแกะ ว้าว สวยมาก เหมือนเดิม กลางหน่อย อ้าวล็อกอยู่ นี่ นี่ขาตั้งเหมือนเดิมนี่ขาโต๊ะไม่ใช่ขาตั้ง โอเค แสงได้ป่ะไม่รู้นะฝั่งเนี้ย นี่แบบใหม่ อันนี้แบบเก่า สวยทั้งสองแบบ สวยมาก ทาดา <laughs> น่ารักมากเลยทุกคน นี่แบบใหม่และก็แบบเก่าของเราค่ะ นี่ นักรบต้องมีบาดแผล สุดหล่อของฉัน อุ้ยทำไมรักกันขนาดนั้นอะ นอนตาเหลือกตาปิ้น โอ้โห รักกันขนาดนั้นเลยเหรอ ทำไมนอนทับกันอย่างนั้นล่ะลูกเอ้ย คำจูด คำจูดจะไปไหน คำจูดกลับบ้านปะ คำจูดไม่ค่อยกลับบ้านเลยกลับบ้านก็กลับดึก นี่ผอมแล้วเนี่ยไปติดสาวบ้านอื่น โดนกัดมาด้วย อืมแผลโอ้ โอ้ชนแรงว่ะ อืมพอสุดหน่อย ดำดำ ดำดำมาทำไม เอ๋ ลมพัด อืม มาม่าหมูเหรอ ตามพี่ส้มจุดเว้ย <laughs> หาที่นอนค่ะลูก นอนอยู่แถวนี้แหละ ส้มจุด เออ เออ อืมน้องเฮง น้องเฮง ไหนกันลูก ไม่ไร เสีย <laughs> ยาน้องเฮงอ่ะ อ้าว <laughs> อู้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 โชว์เองหล่นเอง <laughs> แมวเป็นบ้าแล้วค่ะ ยามบ่ายเป็นเวลาของแมวค่ะ มาหมานอนไปแล้ว นอนซะที่ไหนมาแล้วค่ะ เออนอนเล่นกันอยู่นี่นะ โอเคไม่มีใครทำอะไรถ้านอนอยู่ตรงเนี้ย อืม อุ้ยอย่ามากวนพี่เขาสิลูกเดี๋ยวเขาตบนะ มาไหมกันเนี่ยมาอีกแล้ว ไป มา ไป ไป อืม แมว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  ไม่ยอมลุกด้วยเป็นไง อืม อืมไหนลูก อืมอาจูอาจีอาจา เล่นกันสามสี่ดีกว่า สามสี่เออนอนอาบแดดแล้วจ้า Say hi YouTuber <laughs> ใช่ไหมสามสี่ Say hi Say hi YouTuber หน่อยสิคะสามสี่ขานู่นนะ ทิ้งตัวนอนเลยจ้า อือฮึ เล่นด้วยปุ๊บทิ้งตัวนอนเลย <laughs> เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวให้ดูหล่นนะเดี๋ยวให้ดูมีแมวตก <laughs> <laughs> นางสามสีมันรู้ดี ใช่ไหม ดูกระดิ่งกุ้งกิ้งของเราดีกว่าบรรยากาศดีเช่นเคยนะคะ น้ำจูตอนเย็นกลับบ้านด้วยนะ ครับแม่ โอ้บรรยากาศดีมาก ว้าว กับแมวสุดสวยของเราสวยเกิน เล่นกับสามสีก็ได้วะ ใส่กางเกงแมวหน่อยเงี้ย อะจ้ะจ้ะ โอ้โหกล้องมันชอบแดดนะคะ อะไรสามสี